สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมาดูเพลงของน้องBiWenJunนะจ๊ะ
เวิร์นเวิร์ ถูกต้องก็คือเราอะคลั่งรักอยู่นั่นเองนะคะเพราะว่าแบบว่า
อ่ะ
ดูซีรีส์น้องมาแบบ สองเรื่องติดแล้วมันแบบ
อืม ก็อย่างแหละดีต่อใจ
ใจมันแบบ ก็เลยรู้สึกแบบว่า
เข้ามาดีต่อใจ
ต้องทำอะต้องมาทำแม้ว่าเพลงมันจะนานแล้วอะไรเงี้ยแบบหลายเดือนแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็
อืม
อยากให้เพื่อนได้แบบเห็นความหล่อของน้อง
อ่ะกระจุกกระจุกหัวใจ
เออ
แต่ชื่อเพลงอ่ะไม่รู้เนอะเป็นภาษา
จีน
จีนเอาเป็นว่าไปฟังกันเลยจ้าค้างไหมก่อน
ไม่ค่ะ
ค้าง หนูลูก โอ้ วิหล่อ
น้องหล่อที่สุดฉันพูดแค่นี้
น่ารักอ่ะ
น้องแบบสูงอะนึกออกปะ
อืม อุ้ย ว่าจริงผมยิ้มไม่ได้
ก็คือจริงๆน้องอะก็คือเป็นสมาชิกวงเน็กด้วยซึ่งเราเคยทำไปแล้ว นานมากแต่ที่เราเปิดช่องมาแรกๆเลย
งงเลย
ที่มีฟ้านเฉินเฉินมีจัสติน
อืมอืมอืม โอ้ยหุ่นดีมากเลยอ่ะแบบสูงแล้วใส่อย่างเงี้ย
คือน้องเป็นลุคที่แบบดีอะ เป็นแบบคนที่แบบเหมือนเป็นไม้แขวนเสื้อที่ดีอะใส่อะไรก็คือดูดี
ดูหล่อเออ น่ารัก
แต่วีนี้ก็มีความซนๆอยู่นะ
เขาเป็นอ๋อฉันเข้าใจละ <laughs> แต่ฉันชอบตรงนี้แหละ
คือแบบตอนเห็นก็คือแบบว่าเฮ้ยน้องผมยาว
อันนี้คือผมจริงๆของน้องใช่ปะ
น่าจะแหละ
หล่อปะ
ยิ่งโตยิ่งหล่อ
อืม มันโครงหน้าชัดเลยอะ บวกกับดูแลตัวเองมากขึ้น
แล้วแบบ สูง ขายาวอ่ะนึกออกปะ คือแบบหุ่นดีอ่ะรูปร่างดีมากอ่ะ เวลาใส่สูทนะคือแบบ
รอตะโกนจะเห็นรูปที่เธอแคปมาลงอยู่ แต่ฉัน
อันนั้นน่ะยังธรรมดาแต่อีกในซีรีส์เรื่องไอ้รักละลายใจในสัตว์ป่า
ตะโกนเหรอ
มันคือที่สุด
ต้องแล้วแหละต้องโอ้ย
เข้าใจปะรอยยิ้มน้องอะคือแบบมีเสน่ห์มาก
ทำไมหนูน่าสงสารขนาดนี้โอ้ย โอ้มันจะชอบ
เธอเข้าใจปะว่าทำไมถึงแบบ
แต่น้องแจกอะแบบอ้อ เข้าใจปะ
อ๋อแม่น้องๆไม่ได้แค่หล่อเดี๋ยวการแสดงน้องก็ดีด้วย
ต้องติดตามไปเรื่อยๆไง
เนี่ยเดี๋ยวฉันจะขายเธอต่อไปเธอจะต้องไปดูซีรีส์น้อง
ได้ น่ารักอะ
บ๊ายบาย
น่ารักอะหนูอย่าเพิ่งรีบไปสิลูกอย่างนี้ไม่ได้เหรอ อยู่ก่อน หมีขับรถ น่ารัก เป็น MV ที่แบบว่าเออ ดูได้เรื่อยๆอ่ะมันมีความแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจอ่ะ
แค่ความหล่อของน้องก็แบบ
ก็กินขาดได้ปะ คอมเราก็กินขาดแล้วทุกคน
ที่สุด
ใช่
ที่สุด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 
ก็ต้องให้เขาแล้วปะของแบบนี้
เอาเป็นว่าใครที่แบบ ดูซีรีส์เรื่อง เรื่องอะไรบ้างนะรักสองโลก
เออ
แล้วก็มีรักละลายใจในสัตว์ป่าเนาะก็แบบ ก็ลองเข้ามาฟังเพลงของน้องได้มาฟังผลงานเพลงของน้องเสียงน้องก็แบบ
ดี
ดีแล้วความหล่อคือแบบที่สุด
น่ารัก เราตะโกนว่า
หล่อ
ที่สุดเอาให้ปวดท้องเลย
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter IG TikTok ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย